รียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
คู่ปันห้า คู่ห้าปัน
ตะกี้หันจอดกันแก่ท่านเปียครับ
อ่านเป็ดปีครับ
โอ้
หม้อ เอออ่านเบอร์ตัวไปตัวมัน ฮะ
ไปเมืองคองครับผม
อันนี้จะไปเมืองคองครับ
ไปหาลุงภักดีครับ
ไปหาลุงภักดีนะครับ
ครับผม1 ปีมาครั้งหนึ่งครับ
มาพอกิจการขนมมั้งเหรอ
ปีไหน แม่นแล้วครับผม
อ๋อ
สุดยอดเลยโอเค
แล้วเดี๋ยวนี้หมู่ไปทางหน้าพุ่นแล้วเนาะโอ้เป็นเส้นเป็นสาย ไปเป็นสิบเป็นร้อยพุ่นนะครับเนาะ
ดูมันปั่นมาในวันเนี่ย
อันนี้พระบิดาจะสัมภาษณ์ ลุงวัด
ครับผมวัดเนาะ
ลุงวัดนะครับ ครับ
อันนี้ครับลุงวัดนะครับ อ๋อลุงวัดปีนี้อายุ เท่าไหร่แล้วครับ 70 up ครับโอ้โห70 up ครับขนาดเนี้ยปานอติสภาพแข็งแรง
จะไปไหนกัน
จะไปเมืองคองเนาะลุงวัดเนาะ
ครับผมไปเปิดนะครับ
โอ้ม่วน
อืม
สุดยอดครับเพิ่มบรรยากาศ
อืม
ชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะครับจากอยู่ในเมืองมาสู่ธรรมชาตินี่มันจะอยู่แบบว่า โลกของความ อลังการ จิตใจสบายเลย ยอดเนาะ
คือแพลนนี่ไปเมืองคอง
สุดยอด ครับ
ไปนอนวะครับ
ไปนอนครับไปนอน
ครับ แล้วพวกเราไปไหน
ผูกจากเมืองคองจะเข้าป่าเข้าหลาม
อืม
ครับผมนั่นแหละ
อืม เนี่ย
พี่ตั้งก่อนนะลูก
เจ้าปีตั้งเก่าครับ
อืม
พรุ่งนี้จะ ขรุขระนิดหน่อย
แล้วมากันกี่คนครับเดี๋ยว
12 1 โลพอดีนะครับน้อง
เหลือ10
เหลือ12เหลือ10ครับกลับไปสอง
นี่เนาะ
พ่อเดี๋ยวพ่อฟังแล้วฝากตัวนะครับ
ครับ
โอ้ปอดต้องดูแลผมปอดแข็งน้องกลัวปึ๊ก
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนละ
อยู่หน้าถ้ำเชียงดาวครับวันนี้
อืม
กำลังจะเริ่มสู่เรื่องหนัง
ครับ
ชีวิตละ
หนังชีวิต
พูดนะครับเอเจกระเดียวเขาจะต้องอยู่สูงกว่าพูดนะ
<laughs>
เขาจะต้องอยู่สูงกว่าพูด
เอาแล้วเนอะพระบิดาชี้พอแล้วครับ
ถ้าอยู่สูงกว่าพูดแสดงว่าใกล้ถึงเมืองคองละ
อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
กระเดีย
อืม
วดอยทางเพศนะ แหลมนี่นะจะต่ำกว่าเขาจะนักแล้วก็ลวดลงเมืองคอง
อืมเนาะเอา
ยอด
ไปมันหัวเนาะ
แม่
นะโอเควันนี้ที่รอคอยเนาะ
นี่รอคอย
เม็ด
ไอ้ปองท่านเป็นปีแล้วครับ
รอมาปีแล้วครับปีเต็ม
อืม
อันนี้แตกละ
อันนี้แต่ว่านั่งรถไฟฟ้ามหานครอยู่เนอะ เดี๋ยวบินตรงมาเชียงใหม่นะครับเพื่อทริปนี้โดยเฉพาะ กันนี้ น้องใหม่ เนี่ยครับถอยมาเพื่องานนี้นะ ป้ายแดงเลยเนอะคันนี้นะ โอเคครับแล้วเรามีเพื่อนร่วมทีม รุ่นใหญ่จากน้ำบ่อหลวงมานะครับ มาร่วมเราสี่ชีวิตไปด้วยกัน โอเคครับหนังชีวิตท่าตั้งหน้าผมแดงรออยู่ไปหมู่เฮา ไปเดินทางครับ 5 4
เตรียมตัวออกเดินทางได้
3 2 1
3 2 1
ออกเดินทางได้ ระยะทางประมาณ7 กิโลนะครับ ใช่ครับ32หลังใหญ่สุด จักรยาน42ผ่ากลางนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเสมอเนี่ย
ถ่ายมวยน่าเลย แจกกันไป โอ้
มาแล้วเนอะชุดแรก
เซียนไก่แล้ว
ของการเยือนเมืองคองของปีนี้นะครับ 2566
เออชุดแรก
เสือเอครับเสือป๋องขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นการทดสอบรถ เบเกอร์กันนี่นะครับ
เกิดวันนี้
นี่ครับ
ไปได้ทุกที่
นี่กันนี่ เกินคุ้มเกินคุ้มนะครับเรามาอยู่ที่หอ พ่อหลวงคำแดงแล้วนะครับ
ปอกคำแดง
นี่นะครับ
ใส่เบาแล้ว
นี่เนาะ เรามาอยู่ที่หอพ่อหลวงคำแดงละ เพื่อเอาไก่มาแตนอันนี้ไก่พ่อหลวงไก่เจ้าป่อ คำแดงนะครับ นี่ เนาะ ครับไก่นักขนาดเลยเต็มนี่เลย เจ้าบ้านเปิ้นบะแค่บะแกงบะเก็บไปกินไปหยังเนาะ แล้วก็ปูนนะครับ ยอดปูนอ่ะบัดเดียวเนี้ย อยู่ตรงลุ่มอยู่แกงยอด อันนี้เราจะขึ้นไปอยู่เปียงยอดปูนกำละ ฮะยอดปูนนะ รถเซอร์วิสนะครับ นี่สปอนเซอร์1 ขวดนี่เป็นหนี้บุญคุณอ้ายเลยนะเนี่ยบัดเดียวเนี่ย Visibility today is not โอ้
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรย
เก่งละมาแถวนี้เอาได้หันควายแล้วสบายใจแล้ว
เวลาขอฟ้าขอฝน
เกิดเพิ่ง
วันค่ำวันค่ำเจ้าแกจะเตียวแบบเนี้ย
ครับ เออ มันก็เกิดเหมือนกัน สู่เขาเนี่ยขี่รถถีบซึ่งเมื่อปีแล้วละวันข้ามวันข้ามวันข้ามอ่ะ เออ ไม่ว่า
ปีนี้ก็ยังมาอยู่
เออแบบนี้ก็ยังมาเนอะ
แข็งแรงกว่า
เออหาก็ว่าหาลวกแล้วนะเออหาก็ว่าหาเงานะไอ้มุกคิดว่าเงาแล้วหาก่อนว่า โอ้ ปั่นลูกเวียงมานะ
แข็งแรงขนาดเลยนะ
เตื้อเฮาบ่ฮู้จักเปิ้น เตื้อเฮาตัดสินใจ๋บ่ได้ว่าเปิ้นลวกว่าเปิ้นง่าว บางทีนะเปิ้นเดินนะ มันเปิ้นมีนัยยะของเปิ้นก็ได้
เป๋นจะมาเป๋น 10 ปี๋
ครับ นั่นแหละดี ครับ แล้วมาลงน้ำลงท่าก็เดี๋ยวผู้ปกครองหาไม่เยี่ยมยายเนี่ย
ช่วยด้วยทำไมวะ